การล้างมือ 7 ขั้นตอน
การป้องกันไวรัส COVID-19 ได้ดีที่สุด คือการล้างมือบ่อยๆ เพราะมือเป็นสิ่งที่เราใช้จับสัมผัสของต่างๆ มากที่สุด ซึ่งหากไปสัมผัสกับไวรัส และนำมือมาสัมผัสบริเวณหน้า ก็อาจทำให้ติดเชื้อกับ 7 วิธีล้างมือให้สะอาด ป้องกันไวรัส COVID-19 ได้ดังนี้
กดน้ำยาใส่ฝ่ามือเตรียมล้างมือ ท่าที่ 1 ฝ่ามือถูฝ่ามือ ท่าที่ 2 ฝ่ามือถูหลังมือและนิ้วถูซอกนิ้ว ท่าที่ 3 ฝ่ามือถูฝ่ามือและนิ้วถูซอกนิ้ว ท่าที่ 4 หลังมือถูฝ่ามือ ท่าที่ 5 ถูนิ้วหัวแม่มือโดยรอบด้วยฝ่ามือ ท่าที่ 6 ปลายนิ้วมือถูขวางฝ่ามือ และท่าที่ 7 ถูรอบข้อมือ
ล้างมือให้ถูกวิธีล้างให้ครบ 7 ขั้นตอน อย่างน้อย 20 วินาที เพื่อประสิทธิภาพในการป้องกัน COVID-19 ค่ะ